ครับ มารวมพลังชาวไทยนะครับ เพื่อส่งกำลังใจให้กับนักส่งใจต่อให้กับเหล่าทัพนักกีฬาไทยและนักวิ่งที่จะมาวิ่งธงชาติไทยครับผม
ใช่แล้วค่ะนะคะใจและส่งกำลังใจต่อให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะก็มาร่วมวิ่งด้วยใน1 กิโลแรกนะคะ
ใช่แล้วนะฮะต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยคณะผู้บริหารอำเภอชุมแพ
เทศบาลชุมแพค่ะแพทย์หญิงดวงพรอัศวราชันนะคะ
ทุกท่าน
นี่นะคะก็เช่นเดิมค่ะแน่นอนว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
เป็นแลบป่าเลยนะคะ
คือผมเนี่ย ผมเนี่ยนะผมคิดเอาไว้แล้วว่าขอไอ้เจ้า
จ้ะ
ก็สำหรับวันนี้นี่
อยู่แล้ว
happy เลย
โอ้โห
กล่องนี้หน่อยพี่
ส่วนเมื่อวานนี้นี่
ค่ะ
คุณครูผมก็น่ารัก
เขาน่ารักจริงๆคุณครู
คุณครู จรัญญา
น่ารักมาก
ค่ะ
หันมายิ้มกล้องให้ผมหน่อย
ขอบพระคุณมากๆครับ
คือคุณครูเนี่ยก็ฟังเราพูดกันเสร็จแล้วครูก็บอกว่าเฮ้ย
จ้ะ
เนี่ยเดี๋ยว
สะอาดธงนะคะตลอดเวลาเลยแล้วก็มีการใส่ถุงมือค่ะเพื่อที่จะป้องกันโควิด -19 นั่นเองจ้า
ใช่แล้วครับแล้วก็ตอนส่งเนี่ยก็มีการสวมใส่แมสให้เรียบร้อยนะครับงานโอ้ย
โอ้เห็นแต่ทุเรียนเม็ดละ3 บาทเลยน้อง น่ารักจัง
เบาได้เบาพี่เบาได้เบา
พี่หมีไปได้เรื่อยๆเลยนะฮะวิ่งตามเพจของตัวเองเลยนะ
พี่หมีฟาร่านี่
โอ้ มีฉายา
ครับผม พี่เพนส่งมา
ค่ะ พี่หมีถอยนิดนึงนะคะช้าๆนิดนึง
พี่หมีทิ้งระยะห่างจากรถหน่อยนะครับพี่หมีฮะเดี๋ยวเราเร่งให้นะฮะ
จ้า ขาแรงนะคะมาแต่เช้า
ยกธงสูงหน่อย ยกธงสูงหน่อย
สู้สู้ สบายสบายใช่ไหมพี่เนาะ พี่บุญชับบอกว่าแชร์แล้วนะครับ
โอ้ไปวิ่งเนาะ
ครับผม
วิ่งรถเหรอคะ
วิ่งยาวครับ
โอลิมปิกโตเกียว 2020 ครับ ไม่ว่าจะเป็น PPTV 36 GMM 25 True4U 24 New 18 ไทย
กดไลค์หน่อยพี่หมีเล่นกล้องหน่อย
PBS NBT และ T Sports 1 สถานีช่องดาวเทียมนะครับ รวมถึงยังสามารถรับชมสดๆ ได้เลยกับ AIS Play ดาวน์โหลดได้เลยทั้ง iOS ไม่ใช่เหรอ ดีมาก น่ารักมาก น่าจะไม่พรุ่งนี้ก็มาเรื่องอะไรครับพี่มาลืนนะฮะมาลืนมาเรื่อง พี่โดพี่ตั้มน้องหน้าต่างขึ้นรถทัวร์มาเลย ให้ขึ้นไป